เรื่องของดวงตานะครับดวงตาภาพนี้เป็นภาพโครงสร้างของตาหรือดวงตา Eyes Anatomy นะครับ Eyes Anatomy นะครับผม ก็จะ แนะนำตำแหน่งพื้นที่ ลักษณะคร่าวๆตามภาพนะครับผมว่า จะมีอะไรส่วนที่สำคัญเกี่ยวกับดวงตาบ้างนะครับดวงตา กับการมองเห็นนะ เรียกว่า eyes and vision vision แปลว่าการมองเห็นนะครับอันนี้เรามาที่โครงสร้างของดวงตาอันดับแรกเลยนะครับ ในดวงตาเนี่ยครับแน่นอนก็คือ แบ่งส่วนกันโครงสร้างของดวงตาเนี่ยโครงสร้างของตาก็คือจากตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้ว่าส่วนหน้านะครับส่วนหน้าของดวงตา ส่วนหลังเลนลงไปแล้วเนี่ยนะ ไปนี้ด้านนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหลังของดวงตาตอนนี้คือ นี่คือแกนประสาทที่จะมุ่งไปสู่สมอง สมอง ที่มีชื่อว่าเซเล cerebrum สมองน้อย cerebrum cerebrum นะ ครับเนี่ย ไปรายงานที่สมองดวงตานี่ก็ถือว่าเป็น receptor ตัวหนึ่ง ที่รับ การกระตุ้นจากภายนอก เมื่อมีการมองเห็นนะครับอันนี้ก็จะรายงานไปที่สมอง cerebrum นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Visual Center นะเป็นศูนย์กลาง ที่จะนำไปสู่การรายงานการมองเห็นนะครับผม อันนี้คือส่วนส่วนหน้าอันนี้ส่วนหลังนะครับแล้วก็มีประสาทขึ้นมาก็เรียกว่าประสาทนี่เขามีชื่อภาษาอังกฤษว่า optic nerve นะครับ optic nerve นะครับ อาร์ อาร์ เนี่ย optic nerve นะครับ เป็นส่วนประสาทที่สำคัญที่มาจากเลนส์นะครับ ส่วนอื่นๆ ส่วนอื่นๆนอกนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่เรียกว่า accessory organs เป็นส่วนที่ประกอบส่วนประกอบ ซึ่งมีความสำคัญนะครับ ก็มีที่คิ้วนะครับคิ้วคิ้วสองข้างคิ้วทั้งสองข้าง ประโยชน์คิ้วสองข้างนี้คือป้องกันเหงื่อที่มาจากหน้าผาก เข้าดวงตานะครับเป็นระบบป้องกันธรรมชาตินะครับผม แล้วก็ มีหนัง หนังตา ซ้ายขวา หนังตาซ้ายขวา สองข้างเหมือนกันครับ eyelid เรียกว่า eyelid eye eyelid เนี่ยมันก็คือ หนังตาบนจะจะจะใหญ่กว่าหนังตาล่างนะครับผม เปลือกบนเปลือกบนจะใหญ่กว่าหนังตาเบื้องเบื้องเบื้องล่างนะครับ อันนี้คือทำให้การเลื่อนไหล การกลิ้งกรอกตาก็จะได้ดีขึ้นนะ อันนี้คือเรียกว่า เรียกว่าหนังตานะครับบนล่าง ทั้งสองข้างเลยนะครับต่อเยื่อบุตานะครับเยื่อบุตา เยื่อบุตาตามภาพอยู่ในเอ่ยนะครับผม อ่านี่นี่นี่ conjunctiva conjunctiva เยื่อบุตานะครับ conjunctiva ก็ conjunctiva เนี่ย มันก็เป็นเยื่อบุตานะครับ หน้า หน้าที่ของเยื่อบุตาก็ทำให้ เกลี่ยน้ำนะครับการหล่อลื่นของดวงตา นะครับก็จะดีขึ้นนะครับก็จะดีขึ้น ทำให้ลูกตามีขนาดการหล่อลื่น กรอกไปกลิ้งมาได้สะดวกขึ้นคือเยื่อบุตา conjunctiva นะครับสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือ อ ที่มุมตาเนี่ยนะครับ ก็จะมีต่อม เรียกว่า ต่อมนี้อยู่ข้างข้างเยื่อบุตานะครับ อยู่ข้างเยื่อบุตา ต่อมนี้มี จำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ ต่อมเดียว แต่ซึ่งมีชื่อว่า meibomian นะครับ meibomian gland ต่อมที่ที่อยู่ ข้างเยื่อบุตาเนี่ยนะครับ ชื่อว่า meibomian gland นะครับ แล้วก็จะต่อมนี้ก็จะมีรู รูเปิดอยู่ข้างริมนะครับ เป็นเป็นเป็นรูรูนี้หรือต่อมเนี่ยเพื่อขับของเสียออกมานะครับในกรณีที่ต่อม มีปัญหาติดขัดอุดตัน ก็จะเกิดอาการ ทางตาขึ้นมา เรียกว่ารูรูรูเนี่ยต่อมเนี่ยมันอุดตันเนี่ย ก็จะเรียกว่า meibomian cyst นะครับ meibomian cyst นะครับผม ในลูกดวงตาเนี่ยนะครับ ในเนี้ย กลมๆเนี่ย vitreous body อ่า vitreous body ก็คือ วุ้น วุ้นลูกตา หรือว่าวุ้นในตา ที่เราเคยได้ยินว่าวุ้นในตาเสื่อมอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้คือวุ้น ของลูกตาเลยนะครับ optic nerve ประสาทตานะครับ มาดูโครงสร้างด้านข้างภาพ ตัด บางส่วนบ้างแล้วนะครับก็จะมาดูทางนี้บ้างนะครับดูข้างหน้า ไอริสก็คือเปลือกตานะครับ บนและล่างนะบนล่างบนนี้จะกว้างกว่านะครับ duct tear duct tear ก็มุมนี้ ก็จะมีรูเขาเรียกว่ารูของน้ำตาไงนะครับ นะครับ ส่วนนี้ก็รูรูม่านตาก็คือตรงนี้ pupil นะครับ ไอริสอยู่ตรงนี้ ข้างๆรูตา นี่คือส่วนประกอบอยู่ตรงนี้ ให้เราได้เห็นว่าส่วนไหนส่วนไหนที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ พื้นที่ตั้งของต่อมที่เรียกว่า meibomian gland meibomian gland เนี่ย ตาบนแล้วก็ตาล่างเนี่ยขอบ มีต่อมอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นต่อมที่ระบายของเสีย ออกมาจากดวงตา นี่ก็คือตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งของ ต่อม meibomian gland มันอักเสบขึ้นมาอุดตันนะครับเขาเรียกว่า meibomian cyst นะครับ